ผมทันตแพทย์อุดมว่องไวทองดี ทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดในช่องปากและกระดูกขากรรไกร ศูนย์ทันตกรรม โรงพยาบาล บี.แคร์ เมดิคอลเซ็นเตอร์ ครับสำหรับผู้ป่วยที่มีความเหมาะสมกับการรักษาในเรื่องของการผ่าตัดกระดูกขากรรไกรเลยนะครับ ก็คือผู้ป่วยที่มีปัญหากัน 2 เรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คือผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องการบดเคี้ยว ก็คือการเคี้ยวอาหารลำบากเนื่องจากการสบฟันที่ผิดปกติ เช่นฟันล่างคร่อมฟันบน หรือมีการเอียงหรือเบี้ยวของฟันบนหรือฟันล่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนอีกเรื่องก็คือผู้ป่วยที่ไม่มีความมั่นใจเนื่องจากรูปของใบหน้าเนี่ยผิดปกติ เช่นมีการยื่นของขากรรไกรล่างมากไป หรือว่าการยื่นของขากรรไกรบนที่มากไปหรือน้อยไปนะครับทำให้ผู้ป่วยขาดความมั่นใจในเรื่องความสวยงามของใบหน้า อย่างนี้เป็นต้นครับ เมื่อจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกรแล้ว จะทำให้ผู้ป่วยสามารถมีการบดเคี้ยวที่ดีมากขึ้น มีการใช้งานของฟันในขากรรไกรบนและขากรรไกรล่างที่ดีขึ้นนะครับ ผลพลอยได้ของการผ่าตัดกระดูกขากรรไกรจะทำให้ใบหน้ามีความปกติมากขึ้น เช่นสมมาตรมากขึ้นนะครับ ในแนวด้านข้างของใบหน้าก็มีลักษณะที่ตรงมากขึ้น ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ยื่นหรือเอียงมากเกินไป อย่างนี้เป็นต้นครับ ในตอนแรกเลยที่เราสงสัยว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่เข้าข่ายต้องได้รับการผ่าตัดกระดูกขากรรไกรหรือไม่เนี่ยขอให้ผู้ป่วยเนี่ยไปปรึกษานะครับทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดฟัน หรือทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดในช่องปากและกระดูกขากรรไกรในเบื้องต้นก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรับการรักษาโดยวิธีนี้หรือไม่นะครับ อีกแบบหนึ่งในผู้ป่วยบางรายสามารถผ่าตัดกระดูกขากรรไกรได้เลย ก่อนที่จะจัดฟันนะครับ จริงๆผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวอะไรมากกว่าปกตินะครับ เพียงแค่รักษาร่างกายให้แข็งแรงนะครับ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการผ่าตัดนะครับ ผู้ป่วยจะมีอาการอยู่ 3 อย่างนะครับ ที่ต้องพบ อย่างแรกก็คืออาการบวมหลังการผ่าตัดนะครับ และจะยุบลงเป็นปกติเมื่อผ่านไปประมาณ 2-3 เดือน อย่างที่ 2 ก็คืออาการชาบริเวณริมฝีปากล่างหรือริมฝีปากบนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผู้ป่วยจะได้พบก็คือการเคี้ยวอาหารที่ผิดไปจากเดิม หลังจากนั้นเมื่อครบเวลาที่กำหนด เช่น 2-3 เดือนก็จะสามารถเคี้ยวอาหารได้อย่างเป็นปกติครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีด้านการผ่าตัดรวมถึงเทคโนโลยีทางด้านการดมยาสลบ พัฒนาขึ้นมากจนทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้ารับการผ่าตัดได้อย่างปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยที่มีความสงสัยนะครับ ว่าตัวเราเองเนี่ย จำเป็นจะต้องได้รับการจัดฟันร่วมกับผ่าตัดกระดูกขากรรไกรหรือไม่ ขอให้ผู้ป่วยไปพบทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดฟัน หรือทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดในช่องปาก สามารถมาปรึกษาที่ศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาล บี.แคร์ เมดิคอลเซ็นเตอร์ ของเรา